โลกร้อน ฝุ่น มลพิษ ปัญหาที่ไม่ใช่แค่โรคป่วย แต่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสุขภาพของผู้คน ปตท.ในฐานะผู้นำพลังงานของไทย จึงมีความตั้งใจในการดำเนินธุรกิจ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น ด้วยแนวคิดที่มุ่งมั่นภายใต้วิสัยทัศน์ Powering Life with Future Energy and Beyond ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคต สร้างความมั่นคงทางพลังงาน พร้อมผลักดันไทยสู่เป้าหมาย Net Zero Emissions ภายในปี สองพันห้าสิบ ผ่านแผนการดำเนินงานธุรกิจ Future Energy and Beyond กลุ่มธุรกิจ Future Energy ของปตท.มุ่งสู่ธุรกิจพลังงานแห่งอนาคต เดินหน้าผลักดันธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าของไทย จัดตั้งบริษัทอรุณพลัสจำกัด เป็น อี วี Flagship ของกลุ่มปตท.โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทย ในการผลักดันการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคแห่งยานยนต์ไฟฟ้า ผ่านการดำเนินงานของบริษัทลูกอย่าง อี วี Me Plus มอบประสบการณ์การเช่ายานยนต์ไฟฟ้า ผ่านแอปพลิเคชัน อี วี Me On Ion ให้บริการสถานีอัดประจุสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า ในพื้นที่ศักยภาพนอกสถานีบริการ และยังมี Swap and Go ธุรกิจให้บริการสลับแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แบบไม่ต้องรอชาร์จ กลุ่มธุรกิจ Beyond สนับสนุนการขับเคลื่อนชีวิตของผู้คน นอกเหนือธุรกิจพลังงาน ธุรกิจ Life Science โดยมีบริษัท Innobic Asia จำกัด เป็นหัวเรือใหญ่ในการขับเคลื่อนธุรกิจ ทั้งธุรกิจยา เทคโนโลยีทางการแพทย์ และโภชนาการเพื่อสุขภาพ ธุรกิจ Mobility and Lifestyle เสริมสร้างความแข็งแกร่งในธุรกิจน้ำมันและการต่อยอดธุรกิจ ธุรกิจโลจิสติกส์และโครงสร้างพื้นฐาน ผ่านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในครอบคลุมการขนส่งสินค้าแบบครบวงจร ทั้งทางบก น้ำ และอากาศ ธุรกิจ เอ ไอ Robotics and Digitalization ปตท.ได้ตั้งบริษัทเมคาวีจำกัด ขึ้นมาเป็น flagship ทางด้านปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์ และเทคโนโลยีดิจิทัล ที่พร้อมช่วยจัดการพลังงานผ่านเทคโนโลยี ทางออกสำหรับอนาคตที่ยั่งยืน รวมถึงธุรกิจค้าปลีก Non-Oil ธุรกิจเคมีภัณฑ์มูลค่าสูง โดยธุรกิจทั้งหมดจะอยู่ในเป้าหมายการดำเนินงานใน สาม ด้านของปตท.คือ Business Growth ปรับพอร์ตการลงทุนเน้นธุรกิจคาร์บอนต่ำ New Growth ธุรกิจพลังงานหมุนเวียนและยานยนต์ไฟฟ้า ต้องสร้างกำไรในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ Clean Growth ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเทียบจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปี ปตท.จะยังคงมุ่งมั่นสนับสนุนประเทศไทย ให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง และมุ่งจุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต สร้างการเติบโตทางธุรกิจด้วยความยั่งยืน